MTSGOLD แม่ทองสุก เอ็ม จี บี ออมทองระบบ Gold Blockchain มีเงินเขานับว่าเป็นน้อง มีทองเขานับว่าเป็นพี่ แล้วอยากมีทองต้องทำยังไง ออมทองกับ MTSGOLD Blockchain เปลี่ยนเงินให้เป็นทอง ออมเป็นเงินได้เป็นทอง เริ่มต้นออมเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กระจายความเสี่ยง ป้องกันเงินเฟ้อด้วยทองคำ สินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven ออมได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ แลกรับทองได้จริง จองล่วงหน้าเสร็จ สามารถไปรับทองได้ที่ MTSGOLD แม่ทองสุกทั้ง ห้า สาขา หรือจะอยู่บ้านรอรับทองก็ได้ เพราะ MTSGOLD มีบริการจัดส่งถึงที่ทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สามารถมอบทองให้กันและกันได้ผ่านฟังก์ชันโอนทอง เพียงแค่เป็นเพื่อนสมาชิกกันในระบบบล็อกเชน ระบบดูแลความปลอดภัยสูงสุด มั่นคง เชื่อถือได้ ออมทองดีดี สมัครง่ายง่าย ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที เอส บล็อกเชน ดอท คอม หนึ่ง ใส่เบอร์โทรศัพท์ สอง ใส่ข้อมูลส่วนตัว สาม กรอกข้อมูลและอัปโหลดภาพถ่ายคู่บัตรประชาชน สี่ เสร็จสิ้นขั้นตอน ฟรีค่าธรรมเนียมทั้งสมัคร ออม โอน ออมได้ทุกที่ทุกเวลาไม่จำกัดจำนวนครั้ง ออมทองกับแม่ทองสุก ออมสะดวก โอนง่าย จ่ายสบาย ที่เดียวที่ MTSGOLD แม่ทองสุก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 สแกนไลน์บนหน้าจอหรือ ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็ม ที เอส โกลด์
ชึบ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะขยับหน่อยีค่ะ
สวัสด แฟนรายการหมีดุกระทิงเดือดนะคะ พบกันเวลาดีสี่โมงเย็นนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาติดตามสถานการณ์ทองคำนะคะ ในช่วงครึ่งสัปดาห์หลังนะคะ วันนี้ตลาดก็รอคอยนะคะ การถ้อยแถลงนะคะ การประชุมที่ Jackson Hole ของคุณเจอโรม พาวเวล ซึ่งเป็นประธานเฟดนะคะ วันนี้พี่กระทิงมีอะไรมาฝากแฟนแฟนแฟนรายการคะ
ก็วันนี้นะคะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะ ช่วงเช้านะคะ ได้ทิ้งร่วงหลุดลงมาเกือบหลุด สามพันสามร้อย เหรียญนะคะ ก็จากตัวประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำนั้นร่วงลงมาก็หนึ่งก็คือดอลลาร์อินเด็กซ์นะคะ ที่อ่า แข็งค่าขึ้นนะคะ แต่ก็ถือว่าไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ก็ยังกลับไปยืน หนึ่งร้อย จุดยังไม่ได้นะคะ ยังอยู่บริเวณประมาณ เก้าสิบแปดจุดสองแปด โดยประมาณนะคะ ก็ถือว่ายังไม่ก็มีผลกับทองทองคำอยู่นะคะ แต่ไม่ถือถือว่าก็ไม่ค่อนข้างที่จะไปทางมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าตลาดน่าจะรอลงมารอในเรื่องของคืนวันพรุ่งนี้ที่โพเวลเขาจะออกมา speak กันนะคะ
ค่ะ
พี่กระทิงก็เสียงไม่ค่อยดีนะคะ คุณลูกค้าจะเสียงแหบๆหน่อยแล้วกัน
เพราะช่วง ค่ะ เพราะว่าช่วงก่อนพี่หมีก็ป่วยไปสองสัปดาห์ นี่ยังไม่ดีมากนะคะ
ค่ะ อ่ะ มาดูค่าเงินบาทค่ะ สำหรับค่าเงินบาทนะคะ หลังจากที่ตัว อ่า ค่าเงินบาทแข็งค่ามาประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วค่อนข้างที่จะแข็งค่านะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ ก็สดใสขึ้นมาหน่อยนะคะ กลับมายืนเหนือ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทได้นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตดูกราฟ real time นะคะ อันนี้ก็คือเป็นกราฟ กราฟแบบว่าเป็น picture นะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่เห็น real time ตอนนี้ค่าเงินบาทก็ค่อนข้างที่กลับมาอ่อนค่าค่อนข้างเยอะนะคะ อยู่บริเวณประมาณ สามสิบสองจุดหกศูนย์ โดยประมาณนะคะ ดูจากกราฟแล้วนะคะ เส้นค่าเฉลี่ยนะคะ ก็อยู่ที่บริเวณ สามสิบสองจุดห้าหก นะคะ แต่ต้านเดิมนะคะ อยู่ที่ สามสิบสองจุดสามศูนย์ นะคะ ก็เป็นต้านค่อนข้างหลาย
สามสิบสามจุด
สามสิบสามจุดสามศูนย์ นะคะ ซึ่งมันก็ประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมา ก็ต้องกลับมาลุ้นค่ะ ค่าเงินบาทจะกลับขึ้นมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะ ปัจจัยมันก็ยัง เพราะว่า dollar index ก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบค่อนข้างที่จะระดับต่ำกว่าร้อยอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมานะคะ
ใช้ arrow key นะ
โอเค ตัว bond yield นะคะ ก็ยังทรงๆอยู่นะคะ ตัวอายุ สิบ ปีกับ สามสิบ ปีอยู่ว่าอยู่ใน curve ที่เป็นที่ทางเดียวกันนะคะ ก็ยังไม่มีผลกระทบกับทองมากสักเท่าไหร่นะคะ ส่วน เอฟ พี อาร์ นะคะ ก็วันก่อนขายออก สามจุดหนึ่งห้า ตันนะคะ ถือว่าขายค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งมันเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ราคาทองนะคะ
ค่ะ
ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ไม่ แต่ไม่เท่าวันศุกร์ วันศุกร์ขายเยอะกว่านี้อีก
ใครเยอะกว่านี้ค่ะ
แต่ไม่ร่วงนะคะเพิ่งมาร่วงกลับมาคืนนี้
ไม่ร่วง
เพราะว่าน่าจะมีข่าวเริ่มรั่วออกมาแล้วว่าทางโพเวลอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยตามที่ทาง
อ่า Trump กดดัน
อ่า ใช่ถูกต้องค่ะ ทางสมาชิกเฟดต่างๆ หรือนักวิเคราะห์ต่างๆนะคะ เฟดว่าเขาคาดการณ์ว่าเฟดควรที่จะลดดอกเบี้ยในเดือนถัดไป ซึ่งทีเนี้ยมันมีข่าวเลยรอบมาว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันยังอยู่ในภาวะที่ยังเฟ้ออยู่ มันก็ยังไม่มีโอกาส
ค่ะ
มันก็ยังคงต้องคงดอกเบี้ยต่อไปนะคะยังไม่
อือฮึ
ยังไม่ควรที่จะลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะคะเลยทำให้ราคาทองนะคะร่วงลงมารับข่าวตัวนี้ก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะไปโฟกัสของคืนนี้ คืนนี้ก็จะมีสมาชิกเฟดนะคะ
ค่ะ
ออกมาเริ่มมาออกมาแถลงค่ะ สี่ทุ่มกับตีหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยจะ
ค่ะ
สำคัญเท่าพรุ่งนี้นะคะซึ่งตัวเลขพรุ่งนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
เท่าไหร่ ค่ะ
อีเวนต์เยอะมากเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะมีตัวเลขหลักๆ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัว unemployment claim นะคะ ซึ่งคาดการออกมาแย่นะคะ เป็นผลบวกกับทองคำนะคะ แล้วก็จะมี Philly Fed นะคะ ซึ่งคาดการออกมาเป็นบวกกับทองคำเช่นกันนะคะ แล้วก็ Fed Manufacturing พี เอ็ม ไอ คาดการออกมาบวกเช่นกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ พี เอ็ม ไอ พูดง่ายๆก็คือปัจจัยบวกทั้งนั้นเลยนะคะ แต่มันกดดันกับตัวคำแถลง ถ้อยคำแถลงของโพเวล
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ในที่ที่ Jackson Hole นะคะจะพูดแจ็คสันหวังนะคะ
ค่ะ
ขอโทษทีนะคะ
<laughs> รู้เลยว่าเราเป็นอาคาเซ่ <chuckles> อืม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะก็ภาพรวมนะ ที่จริงแล้วอะค่ะ พี่กระทิงก็ยังมองว่ามันค่อนข้างลง ค่อยๆซึมลงนะคะ ซึมลงเพื่อที่จะมารอข่าวหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปรอเซอร์ไพรส์ในในวันวันพฤหัสกับคืน
อืม
คือวันพฤหัสกับศุกร์ ศุกร์น่าจะวิ่งแรง เพราะเป็นศุกร์หรรษาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อ่ะ มาดูแนวรับแนวต้านก่อน
อ่า
อ่ะ พี่หมี
เดี๋ยวนะ เรามาคุยเรื่องโพเวลก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปดูบทวิเคราะห์ไหมคะ
อ่า แล้วแต่ค่ะ
เอา อ่า เราที่พี่พี่หมีจะมาพูดครับ
อ่าในส่วนของพี่หมีนะคะ เดี๋ยวจะบอก เอ่อ จริงๆมันมีข่าวด่วนมานะคะ
เออ
ในช่วง
อืม
ช่วงสายมานะคะ หมายประมาณบ่ายๆเนี่ย ค่าเงินบาทเริ่มแข็งมานิดนึงนะคะ แล้วตอนเย็นตอนนี้ค่ะ เริ่มกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามีข่าวมานะคะ ว่าหุ้นเอเชียเนี่ย โดยเฉพาะตลาดนิเคอิปิดตลาดนะคะ โดนร่วงลงนะคะ จากข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ แล้วก็การกดดันนะคะ
อืม
ของ เอ่อ อัตราภาษีที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆเหมือนกันตกลงกันได้แล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะ แล้วก็ประเทศกลุ่มบริก ซึ่งมีประเทศไทยรวมอยู่ด้วยนะคะ ยังค้างค้างคาคายังไม่บรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการนะคะ ยังมีการต่อรองเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าจับตามองนะคะ ในส่วนของ <coughs> ไปหน้านี้ก่อนนะ ในส่วนของการ เอ่อ เรียกว่าภาษีนะคะภาษีที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
อืม
เรียก เรียกเก็บเงินจากพวกเราอะนะคะ โดยใช้ความเป็นมหาอำนาจนะคะ ซึ่งใน ในความที่เป็นประชาชาตินะถึงการอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ทางด้านเศรษฐกิจถือว่าเป็นการเหมือนเอาเปรียบประเทศเล็กๆคู่ค้านะคะ แต่ว่าในแง่ของการบริหาร
อืม
ภายในประเทศถือว่า Trump มีกลยุทธ์ที่ค่อนข้างเก่งนะคะเขาสามารถหารายได้เข้าประเทศและลดค่าใช้จ่ายนะคะ
อืม
แล้วก็เหลือเงินคงคลังเพิ่มมากขึ้นแบบ
อืม
อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยนะ
ถือว่าเป็น
เก่ง
ถือเรียกว่าฉลาดในเรื่องของการบริหารเหมือนเป็นหัวธุรกิจ
เก่ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ แต่มันก็เป็นผลกระทบกับต่อพวกเราเหมือนกัน อย่างเช่น
ใช่ คือคนอื่นเดือดร้อนอ่ะ
สงคราม ถูกต้องค่ะ แต่สิ่งที่กำลังได้รับข่าวดีก็คือในเรื่องของการเจรจาระหว่างรัสเซียยูเครนกับทางอเมริกานะคะ ซึ่งผ่านมาแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยังไม่ได้ข้อสรุปใดๆนะ
ค่ะแค่ผ่อนคลาย
แต่ออกมา แค่ผ่อนคลายความตึงเครียดความกังวล
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการที่เขาไปพบปะกับทางผู้นำยูเครนนะคะ
อ่า
กับทางคุณ Trump นะคะ ค่อนข้างที่จะออกมาดี แต่ไม่มีความชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วเขาจะลงยุติสงครามได้เยี่ยงใด
ค่ะ ค่ะ เพราะว่ามันคุยกัน
นะคะ
คนละประเด็น
ใช่
ด้านรัสเซียก็จะยึดพื้นที่ คือยึดไปแล้วก็คือยึดตามนั้น
อืม
แต่อยากได้เพิ่ม
อืม
คือไม่ยอมที่จะให้เซเลนสกี้ซึ่งเป็นประธานาธิบดียูเครนเนี่ยไปเข้าร่วมกับสหพันธ์สหพันธ์ยุโรปนะคะ
อืม
ซึ่งมันมีความอันตรายแล้วก็มันเป็นเรียกว่ายุทธายุทธศาสตร์ของเขาเนี่ยมันมันทำก่อให้เกิดความไม่มั่นคงกับรัสเซียเหมือนเขาโดนปิดล้อมเขาก็จะไม่ยอมนะคะ
อืม
แต่ฝั่งยูเครนนะคะ ซึ่งเเขาอะก็อยากเข้าร่วมกับสหพันธ์ยุโรปอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นนโยบายหาเสียงของคุณเซเลนสกี้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเขาต้องสูญเสียแร่ธาตุที่ไปคุยที่ที่ค่อนข้างจะมีมูลค่าสูงกับ Trump ไว้นะคะ
อืม
เพื่อต่อรองในเรื่องนี้ ซึ่งไม่ว่าจะลงเอยยังไงนะคะ ทำได้ผลประโยชน์หมด
สุด
นะคะ <laughs> สุดท้ายทำได้ผลประโยชน์หมด
ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาทองนะคะค่อยๆซึมลงเพราะว่าในการคุยกันครั้งนี้ก็ถือว่าออกมาค่อนข้างดีแต่ยังแค่
อ่า ผ่อนคลาย
ยังไม่มีข้อสรุปเท่านั้นเอง แล้วก็ประจวบก็คือในเรื่องของในเรื่องของโพเวลที่เขาจะออกสปีกพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ พรุ่งนี้นะคะ
อาจจะตลาดเริ่มรู้อ่ะอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยก็ได้เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจอ่ะค่อนข้างที่จะออกมาเฟ้ออยู่นะคะ
เอ่อ คือ ยังตัวเลขเงินเฟ้อยังสูงอยู่
แต่อย่าลืมไปค่ะสงครามการค้าเรายังไม่จบ
ใช่
อันนี้ดังนั้นพี่กระทิงก็ยังมองว่าอ่ะถ้าลงมาก็คงลงมาไม่เยอะหรอก
อ๋อ ไม่เยอะ
เพราะว่า
รับรับอยู่
มัน ช่วงนี้ก็มันก็ควรจะมีข่าวบ้างเพราะทองมันก็วิ่งไซด์เวย์มาประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วอ่ะอยากมีข่าวหวือหวาไปทางใดทางหนึ่งก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ให้พวกเราได้ตื่นเต้นนะคะ
ใช่
คุณโพเวลนี่ค่อนข้างจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะเขา
อืม อืม
เอ่อ Trump พยายามกดดันนะคะพยายามจะหาคนโน้นคนนี้นะคะ
อืม
มาดีเบตกับเขา แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเป็นองค์กรอิสระเขาก็ยังแข็งกร้าวในท่าทีของเขาว่า ถ้าตัวเลขต่างๆมันยังออกมาแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เงินเฟ้อประกอบกับว่าด้วยความที่ได้เปรียบนะคะ กับการนโยบายภาษีของ
อืม
Trump เนี่ยมันทำให้มูลค่าราคาสินค้าหลายๆตัวเนี่ยปรับสูงขึ้นนะคะก็คนในประเทศก็ต้องแบกรับภาระนี้ไป
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเงินยังเฟ้อเยอะอยู่ แล้วยังมาลดอัตราดอกเบี้ยก็จะเฟ้อกันไปใหญ่นั่นเอง แล้วมันเป็นปัญหาภายในอนาคต เราก็ไม่แน่ว่า Trump เนี่ยสมัยหน้าจะได้เป็นประธานาธิบดีอีกหรือเปล่านะคะ ก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันที่สะท้อนผลกับสภาพเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่ของประชากรสหรัฐเนี่ยจะทำให้เงินเฟ้อหรือว่าการลงทุน ภาคการลงทุนนะคะ ภาค เอ่อ เรียกได้ว่าภาคครัวเรือนนะคะ จะมีผลดีหรือผลเสียยังไง เราต้องดูระยะยาว ต้องประเมินอีกสักนิดนึงหลังจากข้อตกบรรลุข้อตกลงต่างๆเรื่องภาษีแล้วเนี่ย
อืม
ผลมันจะออกมายังไงนะคะ ซึ่งในส่วนใหญ่ก็มองว่าเงินจะเฟ้อต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการลด อัตราดอกเบี้ยน่าจะยาก อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วอะค่ะ ตอนนี้เศรษฐกิจของทางอเมริกานะคะสหรัฐนะคะถือว่ายังดี
ค่ะ ค่ะ อ่า
ถือว่าดีขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณ Trump เขาเข้ามาบริหาร แต่ถึงแม้ว่าจะกระทบต่อคู่ค้าประเทศต่างๆ
อืม
แต่กลายเป็นว่าเขาได้รับผลดีกับประเทศเขาเองนะคะ
อ่าทีนี้
ดังนั้นก็
<coughs>
ในมุมมองของนักลงทุนก็ยังมองว่าตอนนี้ทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่นะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ
อืม
ดังนั้นนะคะ เราคุณคุณ Trump เพิ่งขึ้นตำแหน่งยังไม่ถึงปีเลย ปียังหนึ่งปียังคะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว อันนี้อีกสามปี เขาปกติจะสิวาระเขาจะสี่ปี
ค่ะ
อีกสามปีอาจจะมีลูกเล่นอยู่เรื่อยๆจนหมดวาระ
ค่ะก็ต้องติดตามต่อไปทองคำก็อาจจะอึนๆอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
นะคะดัง อืม ถูกต้อง
<laughs> อึนๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเอาละค่ะ
อ๋อ
เรามาดู
ใน
แนวรับแนวต้านกรอบการลงทุน
อ่ามาด้านเทคนิค
กรอบการลงทุนวันนี้นะคะ
ค่ะ
ในฝั่งของพี่หมีนะคะ มองแนวรับนะคะ อยู่ที่ คือมันเป็นแนวรับหลักใหญ่ๆที่เคยลงมานะคะ สามพันสามร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ถ้าหลุดไปนะคะ บวกลบ ยี่สิบ เหรียญแน่นอน ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงถ้าเบรกนะคะ ก็ประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญเป็นแนวรับถัดไป ส่วนแนวต้านวันนี้ก็พยายามจะขึ้นอยู่ไม่ค่อยจะไหวนะคะ
อืม
กรอบใหญ่ๆยังให้ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะคะ ขึ้นไปก็ขายแถวนี้ หรือถ้าขึ้นไปนะคะ จะขายอีกชุดที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ลงมาก็ทำกำไรแถว สามพันสามร้อย นะคะ ถ้าเกิดใครใจใหญ่รอหลุดก็ค่อยๆดูนะคะ สำหรับ stop loss นะคะ ถ้าเกิดทะลุ สามพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญไปแถวแถวเจ็ดสิบ เนี่ยมีโอกาสจะทำไฮนะคะ เพราะฉะนั้นก็ new high ก็จะต้อง เอ่อ stop loss ไปก่อนนะคะ เอ่อ รอดูความชัดเจน เพราะว่าถ้าเบรกขึ้นอีกทีเนี่ยอาจจะกลับมา สามพันสี่ร้อย เหรียญอีกสักรอบนึงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอข่าวกระตุ้น อ่าค่ะ ฝั่งพี่กระทิงให้กรอบลงทุนยังไงคะ
ส่วนพี่กระทิงนะคะ ก็ยังเชียร์ให้รอจังหวะเข้าซื้อเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จังหวะพี่กระทิงก็แต่วันนี้ก็ลงมาค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะคะ ก็ลงมาเกือบหลุด
ค่ะ
ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ แต่ก็ยังยังคงได้อยู่เพราะว่าค่าเงินบาทที่อุ้มอยู่เพราะว่าอ่อนค่านะคะ แนวรับนะคะอยู่ที่ สามพันสามร้อย เหรียญนะคะ แนวรับจิตวิทยานะคะ ถ้าย่อลงไปก็ดูบริเวณแนวเดิมค่ะ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะคะ
ค่ะ
แล้วส่วนทำกำไรนะคะ ก็วันนี้นะคะอาจจะไม่ได้ถึงมีโอกาสที่จะไปแตะ สามสามห้าศูนย์ นะคะ
ค่ะ
ถัดไปอยู่ที่ สามสามเจ็ดศูนย์
อืม
จริงๆแล้วนะคะ ระยะสั้นของวันนี้มองว่าน่าจะวิ่งแคบๆ น่าจะชนอยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า เหรียญโดยประมาณจุดทำกำไรนะคะ
ค่ะ
ส่วน stop loss นะคะ จริงๆแล้ว แปดสิบ ก็ถือว่าเป็นแนวไม่ค่อยอยากตัดเท่าไหร่ สำหรับนักลงทุนแบบว่า long term ระยะยาวนะคะแปดสิบ
อืม
ก็ถือว่าเป็นแนวแนวหน้าเก็บ แต่ถ้าเป็นระยะสั้นก็แนวนั้นก็คือจุด
ค่ะ
stop loss อยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญ แต่ถ้าแบบว่าตัดใจเลยมองไว้ที่ สาม สามสองห้าศูนย์ นะคะ แนว stop loss จริงๆนะคะ แต่ก็ต้องดูราคาทองไทยอาจจะทำอาจจะมีราคาต่ำกว่าเดิมก็ได้นะคะ เพราะบาทค่อนข้างที่จะแข็งค่านะคะ แล้วก็ส่วนราคาแนวรับทองไทยวันนี้นะคะ คุณหมอเขาให้ไว้นะคะ ที่ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถ้วน นะคะ แต่ถ้าลงลึกจริงๆ น่าจะอยู่บริเวณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อบาททอง เป็นแนวน่าจะอยู่ในแรงนี้ น่าจะไม่ใช่
แนวหน้าเก็บ
ไม่น่าจะต่ำกว่านี้ ก็คือห้าหมื่นเจ็ดร้อย
<coughs> แนวหน้าเก็บ
ห้าหมื่นเจ็ดร้อย สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าสมมติว่าข่าวมันแรงจริงๆ เพราะตอนนี้บาทมันค่อนข้างที่จะอ่อน ก็คิดว่าบริเวณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถ้วน หรือถ้าแบบรับจริงๆก็ประมาณ ห้าหมื่นแปดร้อย ห้าหมื่นเจ็ดร้อย ก็คือเป็นแนวเก็บที่ดีเลย
อืม
นะคะ สำหรับลูกค้า long term ก็คือรอเก็บนะคะ แต่ถ้าระยะสั้นจริงๆก็ ก็ยังมองว่าเด้งขายก่อนดีกว่า ถ้าลูกค้ามีตัวถือก็คือรีบขายออกไปก่อน เพราะว่ากลัวข่าวมัน เราก็ไม่รู้ว่าทิศทางข่าวมันจะไปที่ทางไหนนะคะ เราก็เล่นสั้นๆ แล้วก็มี stop loss สั้นๆไปก่อน ส่วน long term ก็รอ รอติดตามข่าวในวันพรุ่งนี้กับวันพรุ่งนี้กับวันศุกร์ดีกว่า อาจจะมีให้เก็บต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ก็เป็นได้
อืม
นะคะ โอเค ถัดไปค่ะ โอ้ยโพเวลยืนนาน อ่ะ นี่ไง
อืม
อันนี้ก็คือเราพูดไปแล้วเนาะ เราลืมโชว์
ตอนที่เขาคุยกันนะคะท่าทีของสามคนนี้
แต่หันข้างนะคะ
อุ๊ย
ลูกหันข้าง
<laughs> ไปไปคนละทิศละทางเลย
เออ
เอ่อที่เข้าไปคุยกันผ่อนคลายขึ้นแต่ยังไม่มีข้อตกลงที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้ตลอดนะคะ
อืม โอเคค่ะ แล้วก็ เอ๊ะ ลืมสอน อ่ะ ดูกราฟแป๊บหนึ่ง อ่ะดูกราฟ
อ่ามาดูกราฟกันนะคะ
ดูกราฟนะคะ ค่ะ อันนี้เป็น spot นะคะ เห็นไหมคะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะรับอยู่บริเวณ สามพันสามร้อยเก้า เหรียญที่เราตีไว้นะคะ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปนะคะ ก็คือเส้น เส้นนี้ค่ะ ค่า เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันนะคะ มาอยู่บริเวณเนี่ยที่ชนไปแล้ว ยี่สิบห้า เหรียญ แต่ที่จริงแล้วอะค่ะ พี่กระทิงมองว่ามันน่าจะวิ่งอยู่ประมาณรายสำหรับสัปดาห์นี้นะ ถ้าแบบไม่ได้มี ถ้าไม่ได้มีข่าวอะไรแบบแรงมาก คิดว่าน่าจะไม่เกิน ห้าสิบ เหรียญ สามสามห้าศูนย์ ถึง สามสามหกศูนย์ ถ้าไม่เบรกแนวต้านใหม่ยังมองว่าน่าจะไซด์เวย์ในกรอบประมาณนี้อยู่ประมาณ สามสามหกศูนย์ ถึงกรอบด้านประมาณ สามพันสามร้อย เหรียญนะคะ ถ้าลงมาจริงๆก็บริเวณเก็บประมาณ โอ้โห ลึกเลยที่มันเคยลงไปอยู่ที่พัน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ อันนี้ก็คือมีโอกาสที่จะวาร์ปนะ แต่ราคาทองไทยเราก็ต้องมาดูอีกทีนึงอย่างที่บอกไปอะค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็คือแนวเก็บประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย เป็นแนวที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย สำหรับลูกค้าที่รอเก็บระยะระยะยาว ระยะสั้นก็รอซื้อเก็บบริเวณประมาณนี้ค่ะ สามพันสามร้อยสิบ เหรียญนะคะ เด้งขายอ่ะตอนเช้าแน่นอนค่ะ พี่กระทิงก็แอบซื้อไปชวนลูกค้าซื้อไปบริเวณนี้ ช่วงบ่ายมาก็ได้ขายบริเวณ สามพันสอง สามพันสามร้อย สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ โดยประมาณก็ได้กำไรประมาณบาทละร้อย
สามสามสองเจ็ด
อ่า ประมาณนี้กำไรบาทละร้อยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าลงไปเมื่อเช้านี้ลงไปประมาณ
ใช่ใช่ถ้าใครซื้อเป็นทองไทยประมาณร้อยห้าสิบ
อืม
บวกลบนะคะ ขึ้นมาตอนบ่ายก็ได้ขายละนะคะตอนนี้เริ่มอ่อนตัวลงนิดนึง
ใช่ค่ะเห็น ที่จริงเห็นไหมคะว่าแรงมันเริ่มมีแรงซื้อขึ้นมาเรื่อยๆ ดังนั้นค่ะ ถ้ามันจะลงมา มันก็จะลง น่าจะลงมารับเดิมที่ สามสามหนึ่งศูนย์ นะคะ
อ่า
ไม่น่าจะคิดว่า คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่านี้นะ สำหรับวันนี้นะ
<laughs> พรุ่งนี้ว่ากันอีกทีนึง
พรุ่งนี้
ดูเป็นวันๆไป
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่าโมเมนตัมมันค่อนข้างจะมีแรงซื้อมากกว่าที่จะแรงเทขายเริ่มหมดแรงแล้วสำหรับช่วงบ่ายนะคะ
เซอร์ไพรส์มาทุกวัน
แต่ช่วงค่ำก็ต้องไปดูแรงตลาดอเมริกาอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ว่าจะขายต่อไหม หรือจะมีคนเก็บนะคะ เพราะว่าวันนี้ตลาดหุ้นเอเชียลงทุกตลาดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทเห็นไหมคะ สปอตเริ่มขึ้นบาทก็เริ่มแบบว่า
อ่อน <laughs> นะคะ
เริ่มตีตัวออกห่างแล้วค่ะ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้บาทอยู่ไหนอะ
นี่ไง อีก ที เอชบี
ตา อ่ะ อยู่นี่
อ่าที เอช บี
โอเค เห็นไหมคะว่าบาทนะคะ ดูรายสี่ชั่วโมงดีกว่า อ่ะ ดูรายนี้ บาทนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แนวต้านนะคะ ดูที่บริเวณ สามสิบสองจุดห้าเจ็ด นะคะ อ่ะ มันชนมาแล้วเนาะ อันนี้ลาย
ค่ะ
ลาย อ่ะ ดูลาย เห็นไหมคะว่ามันเป็นชนแนวต้านที่ สามสิบสองจุดหกศูนย์ ชนไปแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันทะลุขึ้นไปมันจะไปประมาณ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ ก็คือฟิโบที่ที่เราตีไว้นะคะ ส่วนดูแล้วว่ามันจะผ่านไหม ดูทรงแล้วมันไม่ค่อยจะผ่านนะคะ ดูจากเส้นแล้ว มันน่าจะลงมา มีโอกาสที่จะกลับมาแข็งค่าอีกครั้งก็เป็นได้ แต่ว่าน่าจะแข็งน่าจะไม่หลุด ไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบสองจุดสี่ห้า นะคะ คุณลูกค้า เออ ที่ที่จริงแล้วอะค่ะ บาทค่อนข้างปัจจัยค่อนข้างเยอะเนอะพี่หมี
ใช่ เพราะว่าบางครั้งอะราคาขึ้นขึ้นแล้วก็ไม่
อืม
ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าบาทแข็งมาก
เอาเอาพูดง่ายๆก็คือแนวต้านอะสัปดาห์นี้มองไว้ประมาณ
<chuckles> อืม
สามสิบสองจุดหกศูนย์
ค่ะ
ถ้าถ้าขึ้นไปจริงๆน่ะให้ไม่เกิน สามสิบสองจุดแปดศูนย์ นี่มีการการันตีด้วย ถ้าผิดก็อย่าว่ากันนะคะ
<chuckles>
จำหน้ากันไม่ได้นะคะ ปิดหน้าไว้ ส่วนแนวรับแข็งจริงๆก็น่าคิดน่าจะไม่น่าจะหลุด
อืม
สามสิบสองจุดสามศูนย์ อย่างที่เคยลงไปนะคะ น่าจะแข็งค่าสุดบริเวณ สามสิบสองจุดสี่ห้า โดยประมาณนะคะค่ะ
ค่ะ ก็ สำหรับนักลงทุนสัปดาห์นี้มันน่าจะวิ่งไซด์เวย์เท่านี้นะคะ ตัวเลขสำคัญมีน้อยมากๆนะคะ
นี่ไงลูกค้าถามว่าซื้อตรงบริเวณแนวไหนดีคะ
เนี่ยร้อยกว่า
นี่บริเวณที่มันอยู่ใน <coughs> สามเหลี่ยมที่เขาตี มันคือมันค่อนข้างที่จะเบรกไปแป๊บนึงแล้วก็ลง มันก็คือยังมันยังไม่ไปไหนพูดง่ายๆมันยังไม่เบรกเลย
อยู่วิ่งในกรอบใช่
ใช่ถูกต้องค่ะแนวรับทองไทยนะคะ ดูดูที่บริเวณ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ระยะสั้นเล่นได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
หรือ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ถ้วน
ค่ะ
ส่วนแนวขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคุณลูกค้า
ค่ะ
มองไว้ประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย แล้วกัน
อ่ะ หกร้อย เจ็ดร้อย ก็พากันขายในความคิดของพี่หมี
โอ้ยเมื่อเช้านี้ลูกค้าเล่นสั้นมากกำไรร้อยหนึ่งดีใจจะตายซื้อไปบริเวณ
<chuckles> อืมอืม อ่า เพราะว่ามัน
ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยขายไป
มันวิ่งแคบมาหลายวัน อืม
ถูก
วิ่งแคบมาหลายวัน แล้วก็ เอ่อ พรุ่งนี้ก็จะตัดเชือกแล้วนะคะ ถ้าโพเวลออกมาพูดน่าจะตัดเชือกได้สักทีว่าจะเลือกข้างไหนก่อนในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เอาละค่ะ อ่า ต่อไปก็ฝากนะคะ ประชาสัมพันธ์สำหรับช่องทางการซื้อขายของ MTSGOLD นะคะ
อืม
สำหรับคนที่เอ่อค่อยๆออมนะคะ ก็ เอ็ม จี บี Gold Blockchain นะคะ ขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ลูกค้าเราก็สามารถสมัครเข้ามาได้ง่ายๆนะคะ ออม ได้ทุกวันทุกเวลานะคะ เต็มที่กันไปเลยนะคะ ค่อยๆทยอยซื้อสะสมนะคะ เมื่อถึงจำนวนที่เราต้องการแล้วก็มาขอรับเป็นทองได้นะคะ เก็บเป็นทองไว้นะคะ
จุดเด่นของเขาก็คือซื้อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่ ได้ทุกวัน
จันทร์ ทุกวันไม่ปิดตลาดซื้อได้อย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ออมได้ตลอด
ส่วนเป๋าตังนะคะ ซื้อขาย ซื้อขายทำกำไรได้ รับทองก็ได้นะคะ
ตั้งราคาได้
ใช่ค่ะ ซื้อได้ทั้ง เก้าหกห้า เก้านอกนะคะ เก้าหกห้า เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท เก้าหกห้า เก้านอก
ศูนย์จุดหนึ่ง
เริ่มต้นที่ศูนย์จุดหนึ่ง ออนซ์
ออนซ์ค่ะ
นะคะ หน่วยลงทุนก็ไม่ หน่วยลงทุนน้อยมาก เก้าหกห้า เริ่มต้นที่เพียงแค่ประมาณ เอ่อ ตอนนี้บาทละ ห้าหมื่น ก็ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาทนะคะ
ค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ซื้อขายทำกำไรได้รับทองที่สาขาเฉพาะกรุงเทพเท่านั้นนะคะ ยังไม่มีจะส่งไปรษณีย์ค่ะ ส่วน ส่วน เค พาส ตัวนี้นะคะ ซื้อได้ทั้ง เก้าหกห้า เก้านอก หน่วยลงทุนน้อยมากค่ะ สิบ ดอลลาร์ หรือคิดมูลค่าบาทไทยประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท โดยโดยประมาณ ตัวนี้ถือว่าเป็นเน้น
ค่ะ
saving มากกว่า เพราะว่ามันค่อยๆลงทุนทีละ
ใช่ค่ะ
สิบ ดอลลาร์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สามารถรับทองได้นะคะ
ค่ะแต่
เก้าหกห้า แล้วก็เก้านอก
ตั้งราคาซื้อขายไม่ได้ค่ะ แต่รับเป็นทองได้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ยังตั้งราคาไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือ
ก็เหมาะสำหรับ saving นั่นแหละค่ะอ่า
ใช้งบน้อยอย่างเราก็ทีละสิบ
<chuckles>
ดอลลาร์ สิบ ดอลลาร์นะคะ อย่างพี่หมีพี่กระทิงก็
ใช่ค่ะ
save ไปทีละ สิบ ดอลลาร์ ร้อยดอลลาร์
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะคะ
ค่อยๆออมไป
ส่วนดามนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือสำหรับลูกค้าที่มีการเล่นหุ้นในของดามอยู่แล้วอะค่ะ ลูกค้าสามารถมีซื้อขายผ่านแม่ฮ่องสงมีเจ้าเดียวนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่ในแอปดามนะคะ
ค่ะ
ที่เราอ่าร่วมร่วมมือกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือซื้อเริ่มต้นที่ สองจุดห้า
เป็นพันธมิตรกัน
ใช่ค่ะ สองจุดห้า ดอลลาร์ หรือประมาณหนึ่งร้อยบาท
ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ
นะคะ ตัวนี้ก็คือซื้อขายทำกำไรได้นะคะตั้งราคาได้นะคะ
ค่ะ
แต่ยังรับทองไม่ได้
ทองไม่ได้
ตัวนี้เทรดไอ้ซื้อซื้อขายได้เฉพาะ เก้าจุดเก้าเก้า เท่านั้น เก้าหกห้า ยังไม่มี
ยังไม่ถึงนะคะ
นะคะอันนี้ก็คือเน้นนอกอย่างเดียว เน้นทองนอกอย่างเดียวก็
ใช่
เก้าจุดเก้าเก้า
จะได้ไม่ต้องรู้เยอะ เพราะว่าแอปนี้เล่นหุ้นด้วยนะคะ
เออ ใช่ เพราะว่า
เดี๋ยวทองเดี๋ยวแบบมีทั้งเก้าหกห้าเก้านอก เอ้ยเล่นยาก เอาเก้านอกอย่างเดียวดีกว่า
เพราะว่าดามเขาจะเป็นแนวแนวอินเตอร์หน่อย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใช่ อ่ะ product ใหม่ค่ะพี่หมี โปร โปร
Go X
โก เอ็ก ค่ะ
อ่า เรามีโปรโมชั่นเปิดตัวนะคะ
อืม
ยิ่งซื้อขายยิ่งได้ทองนะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงนี้นะคะ ใครซื้อขายใน อ่า MTS GOLD
อืม
นะคะ จำนวน สอง บาทขึ้นไปนะคะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Gift Voucher นะคะ มีโอกาสลุ้นรับ มีโอกาสรับ Gift Voucher หรือนะคะ ซื้อทองคำนะคะ จำนวน ยี่สิบ ทองบาททองขึ้นไปนะคะ อ่า มีโอกาสได้รับทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า น้ำหนัก หนึ่ง กรัมนะคะ อันนี้ก็
ค่ะ
อ่า ลองเข้ามาซื้อขายดูนะคะ เป็นเพิ่งเปิดตัวนะคะ ก็ลองเข้ามาสมัครดูนะคะ ลอง ลอง ลองดูนะคะ
ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดในแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นของ
ได้ Android
Android ก็คือ Google อ่า อยู่ในแอป
หรือ iOS อืม
iOS นะคะ ตัวนี้ของเราอ่ะเป็นแอปพลิเคชันของแม่ทองสุกแล้วนะคะ ลูกค้า หลังจากที่ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ต้องการมานานเราทำให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าสามารถดาวน์โหลดฟรีนะคะ
อืม ค่ะ
ซื้อขายไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนนี้ซื้อมากก็ได้มากนะคะ
อันนี้ ค่ะ
ตอนแรกอย่างที่พี่หมีพูดไปก็คือซื้อสะสม
ค่ะ
ไปกับมูลค่า สองบาท
สองบาท
ขึ้นไปจะได้ gift voucher หนึ่งร้อย บาท
ค่ะ
นะคะ ต่อที่สอง ถ้าหากลูกค้าซื้อขายซื้อขาย
จำนวนยี่สิบบาท
จำนวนยี่สิบบาทขึ้นไป ลูกค้าจะ
มีโอกาส
มีโอกาสรับทอง
ลองหนึ่งกรัม
หนึ่งกรัม ซึ่งเราจะให้ลูกค้าเล่นจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะคะซึ่งของรางวัลก็มีจำนวนจำกัด
ถูกต้องค่ะ รีบเล่นเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เหมือน เหมือนลูกค้าก็ยัง ยังมีข้อสงสัยอยู่ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปดแปดถึงเที่ยงคืนค่ะ
แปด ถูกต้องค่ะ ตัวนี้ค่ะ ดี
ค่ะ
สามารถซื้อเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาท
ค่ะ
ลูกค้าบอกว่าไม่อยากซื้อบาทหนึ่งอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์
ซื้อครึ่งบาท
ซื้อครึ่งบาทนะคะ
ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คิดมูลค่าประมาณ
ครึ่งของครึ่งบาท
สองพันห้าร้อย บาท
ใช่ค่ะครึ่งของครึ่งบาท
ต่อ ต่อออเดอร์นะคะเก้าเก้าจุดเก้าเก้า
ไม่ไม่
ก็มี
ก็เรียกว่าเป็นหน่วยลงทุนที่ไม่มากไม่น้อยพอดีพอดีนะคะก็อยากให้มาลองมาศึกษานะคะก็มาลงทุนกันดูนะคะก็เชิญชวนนะคะเปิดตัวสักทีนะคะโอเคค่ะวันนี้มีคำถามอะไรจากทางบ้านไหมคะวันนี้คนดูน้อยนะคะน้องทองไม่ค่อยมีแรงนะคะคนดูก็หมดกำลังใจนะคะคนไลค์ก็
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ค่อยไหวค่ะเพิ่งหายป่วยแล้วก็ป่วยกันอยู่นะคะก็ช่วงนี้อยากฝากแฟนรายการว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเราจะได้มีเรี่ยวมีแรงในการซื้อขายทองคำและลงทุนกันไปนานๆนะคะค่ะวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะน่าจะหมดแล้วเนาะ
อืม ใช่ค่ะลูกค้าสามารถอยากฝาก
ค่ะ
product ใหม่ของทางเราด้วยนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจตัวนี้อยากให้ลูกค้าเข้าไปลองโหลดนะคะ
ค่ะ
สงสัยถามได้นะคะ แล้วก็อยากให้ลูกค้านะคะ มีสิทธิ์ ในการร่วมรับรางวัลกับเราด้วย
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันวันจันทร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ อันนั้นลำโพง